สบายดีจ้าพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อจ้า มื้อนี้เฮากะ มาหลิ้นมาแม่นมากินข้าวอยู่เฮือนอาน้องนัทเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดข้าวเปียกสู่กินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ เฮือนอาหมงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดข้าวเปียกไก่นี่แหละ มาแต่3-4คนเอ้ยเหนียวเพิ่นอยู่เฮือนสิเอาไปให้อันนั้น <coughs> ใส่ถุงไปให้เพิ่นกินเด้อจ้าพี่น้อง ข้าวเปียกข้าว ข้าวหวาน
สบายดีพี่น้อง มากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยเฮือนน้องสาว เวลาให้มันยาว
แหน่ทางนี้ครัวอยู่ในพี่น้องแม่ครัว อามุ่งสบายดีพี่น้องแน่
พัดเดียว
อ้าวคือบันนี้
อ๋อคนมีอยู่ติ
นี่พี่น้อง
สบายดี
หมอต้มไก่พี่น้อง อาเนยเพิ่นก็ล้างผักเด้อจ้า
สบายดีจ้า
<laughs> ล้างผักพี่น้องเอ้ยซื้อผักมา
กินเฟอจ้า แซ่บ
เฟอไก่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่เฟอไก่จ้า
นี่ กำลังฮ้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย แม่ครัวเพิ่น น่าจะคำโอ้ นี่เครื่องกะเจียวกระเทียมเรียบร้อยแล้วกะ
นี่นะ นัด
นี่พี่น้อง
ป้าเราเห็ดไปมันว่า เกี่ยวหยังนี่อามง
แจ่วยัง
เจียวพันอันนั้นพันเฟอเนี่ย
โอ้มีแจ่วพันเผือนำ
พันบุบ่ น้องทอง
สูตรใหม่เด้อนี่เด้อบ่สิลองกิน
สบายดีจ้าปะลุง
ซิมเบิ่งเป็นอะไร
อืม
แซ่บบ่
เออเป็นเนาะ
อันนี้หมากยังอันนี้
มาสตรอเบอรี่
ซิมเบิ่งน้องทอง บ่ได้แม่น
แม่นบ่แม่นหมักหยังเก่า
พอเห็นอยู่ในแอปติ๊กต็อก
มิกเบอร์รี่บ่
เอาซิมเบิ่งดูน้องทอง เป็นอะไร
ส้ม
สมบ่
สบายดีพี่น้อง
แต่สีมัน
มายามเฮือนอาเด้อพี่น้องเด้อมายามเฮือนอา หลายอาคันอยู่ปากเซพี่น้องเอ้ย อามงอาติมไปยามมาสู่เฮือน เพิ่นก็สิเฮ็ดเฟอไก่เนาะน้อง
ซิมดูค่ะ
ไม่น้อย
นัทเอาไปถ่ายอะไรลูกเฮ็ด
ไม่น้อยหมากสี
ขายเอาแล้ว
เฟอไก่
ม่วงๆมันหวาน
เนาะ
บ่
ๆนี่ขอกินแดง
เตรียมนะเรียบร้อยมีแต่ถาน้ำซุปเปื่อย
แซ่บแล้วแกง
ถาไก่เปื่อยเด้อพี่น้องเด้อ
กินได้ไหม
<laughs>
เดี๋ยวลูกซัก
ลุงซัก
โอ้บ่
มันรักกันมานะ
บ่แม่นติ
อืม
ข่อยไม่เปื่อยข่อยอันนั้น
ครัว
เส้น โอ้ยบ่เอาหลายเลยเส้นเอาหน่อย
ลวกใส่
เป็นโปร
เตาแก๊สเฮานี่
อ้าวบ่ค่ะ
มันบ่ทันได้อันนี้ติ
ลวก ยังบ่ทันได้เปื่อยแม่นบ่
เปื่อยบ่ทันได้เปื่อยโอ้มันมึงบ่ทันได้อันนี้ เพิ่งค่ะตัวมันมีเป็ดกับไก่ได้นี่
ยังสิ ป้าเห็ดหลายอะไร
เป็ดกับเพราะว่าหม้อก็สิใส่ไก่เห็นบ่เพราะว่าไก่ละมันแข็งเด้มันอันนี้หยาบมันไก่ผูเด้มันนี้ผมก็เลย
ไปลาด เออ
อืม
ใส่เป็ดน้ำตัวนี้มันสิกินไว้
แม่น ซับซับเนาะ
เออ
หาโพดก่อนเด้อพี่น้องนะ
หม้อบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ไก่ลาดพี่น้องไก่ลาดเลยนี่ ขาบักไงนี่ไก่ลาดนี่
เส้นเพื่อนเรากับพวก
แม่นนะ
ลูกไฟไม่ใช่หมอ
เสียนเพอทางนะกับพี่น้อง
ลูกไฟไม่ใช่เหรอ
เงินเพิ่นกับพี่น้อง น้องทองหญิงกับคำฮู คำฮู มาจะซื้อหยังคำฮู
โอ้ยไม่บอกโอ้ย
มาจะซื้อหยัง
มาเลย
อามู
<laughs> ร้านเด้อพี่น้อง
อยู่เลย
ง่ายยกโป้ซะอีกงั้นไม่ยกค่ะพี่มะ
ว่าเพีย เดี๋ยวอยู่บ่ได้โอ้ย
<laughs> พี่น้องเอ้ย
นี่ไปวะอุ้ย ที่บ่ายไปบนคนวะ
ทายทายคนนั้นคือว่าอา
ผม
อาหมง
อาหมงอยากเอาเลย
เฮ้ย
บอกมาบอกมา
ไปอยู่น้ำข่อยมาบ่ มาขายเครื่องน้ำข่อยก็มาเฮียนโรงเรียนกับโรงเรียนก็ไปไกลนี่
<laughs> ไปบ่
มาเนาะลูกเนาะ
ไม่บ่ยุ่มข่อยบ่ยุ่มข่อยก็ได้ขอสิเรียกเองขอสิเบิ่งเองครับบ่
อยู่กับแม่น้อย
อยู่ ยุ่มข่อยเนาะ
อยู่กับแม่น้อย
ขอสิเรียกขอสิเบิ่งเองขายของโรงเรียน
สิให้อาเขาเฮียนอยู่น้ำข่อยข่อยบ่มีลูกผู้หญิง
เออไม่อยู่เออ
มันบอกให้ใต้ได้นะ
เออ
นัดว่า
เนาะ นี่เด้ดูผู้หญิงนี่เด
มันบอกได้ปากเซ่แล้ว
้ บ่าวนี่เด้ลูกสาวเพิ่นลูกสาวเพิ่นนี่
อันมันเป็นถ้ำอันนี้นั่น
นี่เป็นทอมลูกสาวเดียวนี่ลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวเดียว
ได้แล้ว
สบายดีเบิ้งสบายดีเบิ้งสบายดี
สบายดีกล่องแม่ลูก
สวัสดีค่ะเด้อ
สบายดีเกาะสบายดีเกาะสบายดี
สบายดีกล่อง
เราจะจันแน่น้องมิทา
FC สบายดีเบิ้งดู เออสบายดีก่อนสบายดี
เออ
สวัสดี
เอ
เออ
อ จบจบ
น้องทองมาบ่อยู่อยากอยู่นำแม่น้อยน้องทองมา
เอาไทยตกหวาน เออข่อยยานมันบ่เปื่อยไก่
เขาอยากได้เพิ่นอยู่นำแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
พันเป็ดถึงก้อนน่ะก็ซอย
นั่งเจ้าลูกเออมานั่งเจ้า
ใส่น้ำหม้อ
เออเพชรบ่
เป็ดแน่ไก่แน่ป
เป็ดแหน่ไก่แหน่
ไก่ผูโอกตัวบักใหญ่ที่ยานมันบ่เปื่อยข่อยใส่ตะขอซองขา
อาหมงเพิ่นก็ขายเครื่อง
เพิ่นก็ขายเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่นขายเครื่องครบหมดครบวงจรบัตรดิจิทัลก็ขายบ่
มาเบิดเลยเด้ มันเบิดตั้งแล้วเมืองบุญนี่ติ
อืม
อันนี้สิไปซื้อใหม่ติบัดนี้
เฮ้ย เฮ้ย
หือ
นะ ยบ
บ่อันนะเปื่อยแล้วแม่นบ่ เปื่อยแล้วเด้อจ้า ทางอาเนยเพิ่นก็กำลังสับเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิพาได้ลวกเส้น ลวกเส้นเพอพี่น้องเอ้ย
เพื่อพี่น้องเอ้ย
แป๊บเดียว
จ้ากินน้ำกันแซ่บๆจ้า
<laughs> สับก่อนพี่น้องเอ้ย หลายคนกิน เอ้ยนิวเพิ่นเฝ้าเฮือนเด้อพี่น้องเพิ่นบ่มานำเพิ่นเฝ้ากับเอ้ยเปรี้ยว มีแต่สิเฮ็ดใส่ถุงไปให้เพิ่นเนาะ
เอาเบียร์ใส่ละ
เฮ็ดใส่ถุงไปให้เพิ่น
ไปแม่ไปเอาเบียร์กองมาเนี่ย
ทางนั้นก็กินเฟอเด้อพี่น้องเด้อเพราะวันน่ะ
แล้วห้องอ่ะ
ใส่ของน้องนัทโอ้ อันนี้ของน้องนัทอันนี้ของน้องทองเออ
นะต้องกินน้ำตาล
เอาใส่ก็ใส่ลูกนั่งลงนั่งท้องมาเนี่ย
มัน
ได้ครบแล้วบ่ทางนั่นก็ยังเห็ดกับเขา เห็ดกันอยู่พี่น้อง พอวันก็กินแล้ว
ใช่น่ะ
กับอ้ายเพิ่นนี่นั่งโต๊ะเดียวมันจังแซ่บพี่น้องเอ้ย
โอ้แล้วก็รู้
อันน่ะส่วน แม่น้อยสิกิน ตามหลังเด้อจ้ะพี่น้องเด้อสิกินตามหลัง
เอามา
เป็นมือกล้องให้
คุณน้าเปล่าโคกศาสนา
น้องนัทก่อน
อ่ะห้องนอนเลยเธอบ่
ให้น้องนัทกินก่อน
ได้เลยดิพวกอื่นบอกใช่ได้พวกอื่นอ่ะ
เออน้องคือบ่มี
ฮะบ่มีเฟอร์มา
ยังเป็นมือกล้องพอดี
อันนี้เนื้อจาน
ไป
กับว่ากินน้ำหลัง
ว่าตอนเบิดเพิ่นว่า
ว่าคือไก่มันบ่ค่อยหลาย
บ่ต้องเอาตอนหลายเด้อบ่ต้องเอาตอนหลายเด้อ
ตัวบ่ก็ได้เหรอ
เส้นกันน้อยๆหนึ่งเส้นก็บ่ต้องเอาหลาย
จะพาโจมไปน้องอยู่โต๊ะมุ่นบ่
ใส่พี่น้องกินธรรมคีนกันมา เฮือนอา มายาม เฮือนอาหมง
แล้วพี่น้องแล้วกินน้ำกันพี่น้อง
เออไปก็เงียบกริบเนาะ
น่าพักปีใหม่เท่าไหร่
แซ่บบ่เด็ก
แซ่บ
ๆนี่น่าเด้ แซ่บ น้องทองเด้น้องทอง
เอาหน่อย
เด้อ
บุ้งแล้วหรอ เรียบจ้างไปสุดจะพา
<laughs> อาผมคนเสริมมาให้นะ ท้องครับนั่นน่ะนะ นัดทำนะลูก
ตอนจีบเลยแม่
บ่พอแล้วพอแล้วตอนสิ้นกันพอแล้ว หลายแล้วนะครับ โอ้อันนี้ถ้วยของแม่น้อยนะพี่น้อง เออฝีมืออาหมงเฮ็ดสู่กิน เขียวของเฮือนยังบ่ได้กินนั่น
พวกเรื่องดัง
<laughs> กินข้าวสามัคคี ครอบครัวใหญ่
เด้อครับแก้มเด้อนี่นะ ครับขาว
รัดอาหารนานเนี่ยนานมากินได้
แบ่งมาพี่เลย แบ่งพัดสลัดมาหน่อยน้องนัท ฮ้อนบ่
เจ้า
เอาไปนี่นะ
ทางคุณ
ไปนี่
สมองได้เฮ็ดแจ่วก็แซ่บเด้อ
เพราะหวานแบ่งพักมาให้
เอา เดี๋ยวเลย
โลที่6,000
ครับล่ะ
อยู่ที่หน้า
ถึกใจ
ตัวบ่ลูกเอาบ่ รัดบ่ เจ้าหยัง
ปลาขาวใหญ่ กินกิน น้องทองเขาเว้าไทยปากเซ่เลย <laughs> มาอยู่ปากเซ่สองมือเว้าไทยปากเซ่เลย
เข้า
น้องเถอะเว้าไทยปักเซ่เดี๋ยวนี้ไหน สิเปลี่ยนเป็นไทยปักเซ่แหละ ปลาเข่าบักใหญ่ๆน้องโตยาวเลย
ไปเด่นไปว่าทิมเลยเด้รถรถกันนะ ไป
บอกตอนหัวนะ
เออครับ
ร่วงพระบาง
เป็นเนื้อเนาะ
แซ่บ
ไปเบิดเลย
เออบ่เป็นหยังกินโลดลูก
ไปเขาบ่ได้ไปตามใจ
กินกินได้ไหมเป็นมือกล้องให้ดอก
ไม้มัน เป้าไม้สุดท้ายเป็นเพื่อนพอสว่างเลาะลงทั้งแทงไปจันทร์เลย
เด็กหน่อยคือรถไฟเบิดไงคือรถไง
งานอยู่ งานกันไหม
จากเรียกไปยาม
มากินน้ำกันเลยจ้าปลาลูก
น้องท้องเลยจ้าปลาลุง
คลิปนี้ก็แม่น้อยก็จะได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท TKS ในเด้อพี่น้อง
แม่แฟมิลี่นะจ้าปูวันเอสปูหอมโฆษณาด้วยจ้ากินอะไรกัน
เจอกันใหม่แล้วค่ะ บ๊ายบาย